เอ ไอ for you by ครูแดงเสนอ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์สำหรับนักเรียนอนุบาล เรียบเรียงจากง่ายไปหายาก EP เจ็ด หุ่นยนต์ช่วยงานอย่างไร
หุ่นยนต์ทำความสะอาดจะเคลื่อนที่ไปรอบๆ พื้นห้องครัวดูดฝุ่น และถูพื้นโดยอัตโนมัติ เซ็นเซอร์จะช่วยนำทางหุ่นยนต์ไปรอบๆเฟอร์นิเจอร์ และสิ่งกีดขวาง เพื่อหลีกเลี่ยงการชน หุ่นยนต์รักษาสภาพแวดล้อมที่สะอาด โดยไม่ต้องมีการสั่งงานจากมนุษย์ แสดงให้เห็นถึงความสะดวกในการใช้งาน หุ่นยนต์ส่งอาหารว่างจะจ่ายอาหารว่างจากช่องเก็บของภายในห้องครัวที่ทันสมัย หุ่นยนต์ตอบสนองต่อคำสั่งเสียงหรืออินพุตหน้าจอสัมผัสเพื่อส่งอาหารว่างตามที่ร้องขอ หุ่นยนต์ส่งอาหารว่าง ช่วยเพิ่มความสะดวกและการเข้าถึงโดยช่วยเหลือในการทำงานง่ายๆ ช่วยคิดงานที่หุ่นยนต์สามารถให้ความช่วยเหลือมนุษย์ได้ มีอะไรอีกบ้าง หุ่นยนต์สามารถปรับแต่งและดัดแปลงได้ตามความต้องการและความชอบของแต่ละบุคคล เพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะงานที่ต้องการให้หุ่นยนต์ทำนั่นเอง การสำรวจการใช้งานหุ่นยนต์ใหม่ๆ ช่วยส่งเสริมนวัตกรรม
หุ่นยนต์สามารถช่วยงานมนุษย์ได้ โดยการโปรแกรมและการรับคำสั่งเสียงหรือหน้าจอสัมผัสของมนุษย์ รูปร่างของหุ่นยนต์ปรับเปลี่ยนตามลักษณะของงานที่มนุษย์ต้องการให้ทำ เพื่อความเหมาะสมกับงานที่ทำนั่นเอง อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะคะ
Thank you for watching. Excuse me.